โอ้โห ที่ผ่านมาค่ะ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก ๆ ในอาชีพการงานของน้องลิซ่านะคะ และล่าสุดนี้กับการเปิดตัวใน part เดี่ยวอิสระของน้องนะคะ และก็น้องได้เตรียมทุกอย่างไว้อย่างเชี่ยวชาญเลย โดยร่วมมือเป็น partner กับ อาร์ ซี เอ Record ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะเพลิดเพลินและก็อุทิศตนนะคะ มาสนับสนุนน้องลิซ่าการโฟกัสไปที่การ comeback เตรียมตัวให้พร้อม ซึ่งล่าสุดไปต่อไม่ต้องรอเลยค่ะเพื่อนๆ โดยล่าสุดนี้ช่วงดึกๆ อย่าง ยู เอส Radio Updater ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเป็นสถานีวิทยุของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ซึ่งเป็นสถานีวิทยุที่ได้รับรางวัลซึ่งให้ข้อมูลอัปเดตรายวันค่ะ และก็ข้อมูลเชิงลึกในรูปแบบของวิทยุนะคะ ในสหรัฐอเมริกา อันนี้ก็คือไปดูจาก bio นะเพื่อนๆ คือเขามีการแนะนำตัวเองเอาไว้แบบนี้จริงๆ ค่ะ เป็นดังที่หลายๆ คนคาดการณ์กันค่ะ เพราะว่าทาง ยู เอส Radio Updater เขาได้ออกมาประกาศว่าเพลง Rockstar ของน้องลิซ่าจะถูกส่งไป ยู เอส Pop Radio อย่างเป็นทางการ เมื่อมีการเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ แปลว่าเพลงปล่อยปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะส่งไปที่ ยู เอส Radio Updater เลยก็เป็นหนังที่หลายๆคนคาดไว้แบบนั้นค่ะว่า แน่นอนว่าหลังจากที่ปล่อยเพลงปุ๊บเนี่ยค่ะทาง อาร์ ซี เอ เนี่ยก็จะส่งโปรโมทวิทยุเมกาฉ่ำๆนะคะ ก็ต้องรอติดตามแต่ก่อนอื่นก็คือส่งเพลงไปเปิดก่อนนี่คือของแท้แน่นอนแหมหลุดจากเคป๊อปไปเลยค่ะเต้าลิสลูกแม่จะเป็น pop star ใช่ไหมคะ จะเป็นลมค่ะ ชอบมากๆ อันนี้มาช่วงดึกๆเลย ยินดีกับน้องลิซ่ามากๆนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวแอดจะฝากลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะเพื่อนๆ สามารถไปกดติดตามพวก Twitter ไอ จี ของทาง ยู เอส Radio Updater กันไว้ได้เลย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play